ไหนใครชอบเลสรุ่นนี้บ้างคะบูชาครู หรือว่ารุ่นเลื่อน 2 นั่นเองค่ะ รุ่นที่หลาย ๆ คนที่คาดหวังว่าจะได้รุ่นเลื่อน 1 แล้วอาจจะยังหายากนะคะ ก็เลยต้องมาจับรุ่นนี้แทนไม่น้อยหน้ากันค่ะ พุทธคุณแน่นเช่นเดียวกัน ลูกค้าเลือกดีไซน์งานเลี่ยมทองจับขอบแบบล้อม 3 หน้าค่ะ ทีที่ลูกค้ามารับที่ร้าน หลังจากที่เลือกแบบเสร็จแล้วรอประมาณ 3 สัปดาห์ พร้อมกับงานขึ้นมือใหม่สวยๆลูกค้าถึงกับตะลึงเลยค่ะ มันสวยแตกต่างจากที่คิดไว้ในภาพมากๆลูกค้าเลือกดีไซน์เป็นแบบจับขอบทอง ล้อม 3 หน้าให้มันสมกับรุ่นนี้ที่ว่าล้อมจัดเต็มไปเลยค่ะ เลือกฝังเพชรที่หน้ากลางล้อมหน้าหลวงพ่อให้ดูโดดเด่นกว่าทุกๆหน้า แล้วล้อมทั้งไก่ทั้งสองด้านพร้อมกับแกะลาย ดีไซน์เน้นไปที่ความสวยงามของสีทองเข้มสู่ความโดดเด่นของการเก็บรายละเอียดทุกจุดไว้อย่างเรียบร้อยค่ะ ซึ่งกรอบนี้ใช้น้ำหนักทอง 6 กรัมกว่าถึง 7 กรัมเลยนะคะทำไมลูกค้าถึงเลือกตัดสินใจใช้ร้านเราไปฟังเขาพูดกันดีกว่าค่ะ
ให้มันจบที่รักสิริคลองหลวงค่ะ
นะสิคะทำทั้งทีต้องให้มันจบที่ร้านของเราไม่ว่าจะเลี่ยมหรือซ่อมครบจบในที่เดียวที่รักสิริคลองหลวงค่ะ